กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะวันนี้นะเพื่อนๆนะก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Lucky Piggy นะคะอ่ะมาทุน สามหมื่น เดี๋ยวซื้อฟรี กว่า เจ็ดพันห้าร้อย ตรงนี้มันเป็นซื้อฟีเจอร์นะเพื่อนๆนะ ไปจ้า หัวปลาไป รอบที่แล้วนะ เอ้ย ไม่มีตัวคูณเสยนะ รอบที่แล้วนะคะ เล่นเกมนี้ไปได้กำไรนะ เพราะซื้อฟรีเลยเพื่อนๆ แตกแบบโอ้โห รอบนี้มาจัดต่อค่ะ ซื้อฟรีเหมือนเดิม ซื้อไป ซื้อยาวไป ซื้อจนกว่าจะแตกอะไม่แตกก็ไม่ต้องเลิกซื้อ ว่าปะ รอบที่แล้วเล่นไปของเมกานะเพื่อนๆนะ รอบที่แล้วเล่นไปของเมกา เมกาหนึ่งหกเก้านะคะ เมกาเกมหนึ่งหกเก้านะ เออ ก็เลยแบบว่า ฉันต้องจัดแล้วแหละเกมนี้นะ เออ ซื้อฟรีเหมือนกันเลยเพื่อนๆซื้อฟรีเหมือนกันนะคะ ลองลองไล่ย้อนดูคลิปได้นะ ยังมีอยู่ มีอยู่ มีอยู่นะคะ สามเก้าห้าศูนย์เนี่ยนะ เล่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองเพื่อนๆ ก็ได้กำไรเลยไปต่อละทีนี้นะ ว่าปลาไป ก็เมลนอ ได้จากแปะแล้วก็เอามาปัวต่อ ดนตรีก็มันนะ มา ก็มีตัวเข่า ห้าร้อยเองหรอ น้อยจุง โอ้ย ไหนก็เกา อายา อุ้ยเชอรี่ สองแปดแปดศูนย์เอาดี วะ เอ้ยละคังจ้ะ ละคังดังโอ้เจ็ดพันสองเจ็ดโด เออสี่ร้อยสิบ โอ้โหสองพันมาต่อยาวๆวะ สามหมื่นเจ็ด ไอ้ยะเออสามหมื่นเก้าโอ้โหเพื่อนๆเฮ้ย มาแบบ สามหมื่นเก้านะสามหมื่นเก้านะ โอ้โอ้โอ้ แตกไวไปเป้า แตกไวเกินแตกไวเกินแตกไวเกิน ว้า หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบห้าบาทนะคะโอ้โห super mega super mega มันเลยเพื่อนๆเหลืออีกสี่รอบหมุนนะคะ ว้า เอาเรื่องว่ะ สิกโปยสิกโปยไม่มาเลยจ้ะ สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าต่องนะเพื่อนๆนะปื๊ด ฟ้าคอมโบมาดอกเจ็ดพันสองแหม่โคตรสุดเลยอะ สาม สามหมื่นเก้าหนึ่งหนึ่งห้าเพื่อนๆป้า กระสิแตกไว้แตกโพแตกโพดอกไปต่อ อะ ไปต่อดีกว่า วัดดวงวัดดวง เอ้ย เกือบได้เท่าหนึ่งนะแต่ไม่ยอมนะ ซื้อจนกว่าจะแตกอะบอกแหละ โอ้ได้กำไรมา มาลักกักเลยนะเมื่อกี้นะ ตอนนี้กำไรอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งนะคะ สบายเดเฮ่มาดิลูก คูณไม่ออกเลยอะ โอ้ โอ้ เชอรี่อีกแล้ว โอ้โห เชอรี่ดิเข้าแบบนำโชคมากเลยนะ จริง เชอรี่มาแบบนำโชคอะสามพันสองเจ็ดสิบค่ะเพื่อนๆรางวัลก้อนโต เนาะไปรอบสุดท้ายนะคูณห้าโอ้มาน้อยจัง ไว สมอกก๊อกเลยอะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้านะคะโอ้ยว่าแมนสิแตกซันเดย์ว่า ว้ายตูเวเลยบัดนี้เอา ใจเบิงกันนะ หัวไป เบ็ดเองแล้วนะเบ็ดเองแล้วนะ เบ็ดเองแล้วนะเพื่อนๆนะเบ็ดเองแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย โอ้ย ถ้าลงนี้มีปัญหาเลยนะเพื่อนๆนะบลักกักเลยนะดอกเมื่อกี้นะคะ ติดเทอร์โบไปเลย วันนี้ว่าจะไปปลูกต้นไม้นะโอ้ไม่ได้ปลูกอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ ตั้งท่าสองสามวันแล้วนะ ต้นไม้ตายเบิดแล้ว เงินหลาย ถ้าจะเล่นเกมอยู่นี่ล่ะไม่ได้ไปใส่ดอก หัวไป ไปจ้า bet ไม่ work ซื้อเอาดีกว่าแม่ อ่ะ อยากวะจัดเลย แค่นั้น วะไหมวะไหม เอ้ยเพชร คูณห้าจากห้าพันเนาะ หวานหวาน เลมอนเนดเลมอนเนด อุ้ย อะไรวะ ยังเล่นยังขาดทุน หกพันห้า ขาดทุนอยู่พันหนึ่งนะ โอ้ย เจ็ดพันหนึ่ง จะมอกก๊อกอยู่นะเพื่อนๆ ซื้อต่อค่ะซื้อต่อ หนึ่งหมื่นเก้านะกำไรยังไม่ได้เลยอ่ะ เกินเบอร์มากแม่ ไปจ้ะ บอกแล้วนะ ซื้อจนกว่าจะแตก ถ้าไม่แตกก็หมดแหละ อ่ะ มีสองทางเลือก อ่ะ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  เฮ้ย หมดแล้ว เออ เชอร์รี่กับโอ้ย เชอร์รี่กับเลมอนนะคะ ขิดนะ Come back come back ได้ไวเพิ่ม เออห้าพันหกค่ะ อุ้ย จือบอปัจจนีเอาปลักกักมาได้สองหมื่นสี่ปัจจนีเอาคืนทุนมา กำไรสี่พันหกพี่เอ้ย บอกแล้วเกมนี้ เกมนี้มันต้องเกิดมาเพื่อซื้อฟรีเพื่อนๆหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบบาทค่ะ ว้า มั่นแถวว่าเกมนี้แมวลุ้นตลอดเวลา ไปโคเวอร์ มาหน่อยแทะ กำไรห้าพันเก้า เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยนะ ไปต่อไปเพื่อน เอาคักๆรอบเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สามหมื่นเก้านะ แตกสูงสุดดอกเมื่อกี้สามหมื่นเก้านะ แต่ไม่ไม่ถอดนะ เล่นต่ออะไรวะ ถ้ามีตัวเข้ามีตัวคูณทรงดีแน่นอนเกมนี้เพื่อนๆ อาจจะเล่นนะ แนะนำให้ซื้อดีกว่านะคะเกมนี้ มันยังมีแบบ dynamic อะแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ อุ้ย ขอเลมอนหน่อย มาเสยรู้เรื่องหกพันค่ะ โอ้ย สองหมื่นแปด comeback กลับขึ้นมาเพื่อนๆ โอ้โห ตอนแรกเกือบตุยแล้วนะ แปดเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ สวย อุ้ย เพชรหน่อย สามหมื่นสามพี่เอ้ย เกแรกสามหมื่นเก้าใช่ปะ comeback กลับมานะเพื่อนๆนะ ซื้อฟรีเอานะ bet เอานี้สี่ร้อยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไอ้ยาได้ต่อเสย เออสองพันสามหมื่นห้า ว้า โอ้โห บาลักกัก บาลักกักเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวว่ะ สามหมื่นห้ากำไรมาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเพื่อนๆ เรามีทุนสองหมื่นนะสามหมื่นห้านะจ๊ะ โอ้โห มันน่าอยู่นะ แต่คือแบบ เฮ้ย ใจก็อยากไปต่อนะ อีกใจหนึ่งก็แบบว่าถ้าซื้อต่อเนี่ยมันก็จะขิดนะเพื่อนๆนะ สามหมื่นห้ากำไรมาหมื่นห้าก็ถือว่าเลิศอยู่นะ แต่ คาใจว่ะ ซื้อต่อดีไหม เออ เว้นช่วงไป สักพักก็ได้ แล้วค่อยซื้อต่อ ลองเล่นแบบสูตร เอ่อ สาวถ้ำดูนะคะ สาวถ้ำกับลักกี้นะ เว้นช่วงไว้นะเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะให้ระบบมัน reset นะคะ พอหลังจากระบบมัน reset สักพักนะ ต้องใช้คำว่าสักพักเลยแหละเพื่อนๆ แล้วเราค่อยกดซื้อฟรีใหม่ หรือว่าปั่นต่อก็ได้นะคะ เออ วับปับไป ซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าได้ก็ได้บวก ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็โอเค ไม่เป็นไร เอา นั่นละ เว้นไว้โดนหลาย สมอกก๊อก สมอกก๊อก ถ้าไม้นี้ไม่ได้ก็โอเค เลิกเล่นนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปเล่นได้นะเพื่อนๆเนาะ เอาสูตรนี้ไปเล่นได้นะคะ ที่เคยเล่นคอนเทนต์สูตรแบบนี้อยู่นะคะ ของสาวถ้ำนะคะ เว้นช่วง เว้นช่วงไว้เล่นต่อนะคะ แล้วฟรีเกมมันจะวนกลับมา ลองดู ไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมอ่ะ ลองเอามาเล่นดู <laughs> เอ้ย อุ้ยสี่แปด สวยจ้า สามหมื่นห้า โอ้โห เท่าเดิม เออ เก้าร้อย อ่ะ ได้มากกว่า ได้มากกว่าเดิมพันหนึ่ง โอ้ย มันจะไม่แตกเกินสามหมื่น สามหมื่นเท่าไหร่นะ สามหมื่นเก้าเลยเหรอ ลุ้นต่อจ้ะเหลืออีกสี่หมุนเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้ปัวจ้าแปดพันสองนั่นเนาะ ว้า ปีนี้เลิกอ่ะ อ่ะได้มามากกว่าเดิมพันหนึ่งละ เจ็ดร้อยอุ้ยแตกมาเจ็ดร้อย สวย ปัว สองหกสี่ศูนย์เอา เอาพันสามร้อยสิบ สี่หมื่นหนึ่งอ่ะ โอ้โห ให้มากกว่าเดิมสองพัน มาเหลือรอบสุดท้ายนะเราจะรอลุ้นกันอีกนะเพื่อนๆนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทรางวัลเมกะนะคะโอ้เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยลองเอาสูตรนี้ไปเล่นดูเพื่อนๆมาลูก ไอ้ จะดูเออสี่พันสี่โอ้ย สี่หมื่นห้า โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เชดเก้ อย่างมาดอกสุดท้ายอะตัวถูกด้วยนะตัวถูกด้วยนะตัวเคนะคะสี่พันสี่เพื่อนๆ โอ้โห หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเอ้ย เฮ้ย วายเข้าดอกเมื่อกี้นะมองไม่เห็นอะ โอ้โห ไม่ได้สังเกตวายเลยค่ะ เชโด อย่างมา โคตรคูลเลยเพื่อนๆ ปลักกักปลักกักนะโอ้โหเกือบครึ่งแสนเพื่อนๆกำไรมาแล้วเท่าไหร่เนี่ย เท่าหนึ่ง หนึ่งเท่ากับอีกห้าพันบาทนะหนึ่งเท่ากับอีกห้าพันบาทนะคะโอ้โห บอกแล้วลัคกี้อะไรนะเกมหมูนำโชคนะเพื่อนๆนะมันเหมาะกับการซื้อฟรีมากๆเลยนะคะใครอยากเล่นนะคะแนะนำเลยนะใครชอบซื้อฟรีนี่โอ้โหต้องจัดเกมนี้แล้วแหละ ปังจริงโอเคนะคะให้ไปต่อแล้วนะคะใครอยากลองเล่นดูนะหมูนำโชคก็จัดได้เลยนะคะคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย